งดงามงดงามค่ะแม่แอมรู้สึกพี่นัตตี้มีคำถามน่ารักน่ารักแม่แอมอ่านคำถามเลยค่ะ
ได้ค่ะ <laughs> พี่นัตตี้เขาฝากมากับน้องเหลิมอะค่ะเขาฝากคำถามไว้ว่า ทำไมกินเจแล้วผายลมทั้งวันครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะของคุณตุ่นถามไว้ว่ากินเจแล้วหิวบ่อยด้วย เรามีสองคำถามเลยค่ะ <laughs> ทำไมกินเจแล้วผายลมบ่อย
พี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีอาการแบบคุณนัตตี้ไหมเชิญเลย เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นเปล่าอาการแบบนี้
นัตตี้อยู่ไหมครับอยากฟังเสียงนัตตี้หน่อยเสียงหล่ออาการเป็นไงบ้างหลังจาก เริ่มได้ทานเจ ปฏิกิริยา แต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างก็อยากฟังแต่ละคนนะว่า เวลาฝึกทานเจช่วงนี้ใช่ไหมครับผมเกิดอาการมีอุปสรรคหรือรู้สึกอย่างไรบ้าง มาร่วมแชร์กันหน่อยครับเรียนเชิญครับ นัตตี้
นัตตี้พูดได้เปล่าคือนัตตี้เคยบอกว่าอยู่ในออฟฟิศพูดออกเสียงไม่ได้ อัดเสียงไม่ได้
โอเคนะคนอื่น
เดี๋ยวเขารู้หมดว่ามาฟังรายการ น่ารักเชียวแต่ว่าอัด YouTube ให้ตลอดเวลา ก็ท่านใดมีประสบการณ์คล้ายนัตตี้หรือยิ่งกว่านัตตี้เชิญเลยค่ะเรื่องทานเจ แล้วก็มีคำถามว่าทำไมทานเจแล้วหิวบ่อยด้วยเนาะ
ใช่ใช่ทานเจแล้วหิว
ห้องนี้มีใครทานเจยกมือขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกว่าอาการยังไงบ้าง
มี
เชิญเลยค่ะ
เค้กมีคำถามเรื่องการทานเจค่ะ จะถามว่า
ถามเลย
ค่ะก่อนหน้านี้ มัน อารมณ์ คือมีโครงการจะทำงานใหญ่อย่างหนึ่งแล้วก็มันจะมีความกลัวขึ้นมาเป็นพักๆเหมือนวันนี้กลัวพรุ่งนี้ไม่กลัวหรือในหนึ่งวันกลัวสักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงแต่เวลาทานเจเนี่ยจะไม่กลัวเลยแต่อยู่ดีๆมันก็แบบ ไม่อยากทาน แล้วความกลัวมันก็กลับมาก็เลยคิดว่าความกลัวเราน่าจะเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่า วันเนี้ยก็เลยไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วความกลัวมันก็หายไปก็เลยอยากจะมาถามตรงเนี้ยค่ะว่ามันเกี่ยวไหมยังไงค่ะ
อ้าวใครอยากจะช่วยคุณเค้กตอบบ้างเชิญเลยค่ะ ทานแล้วรู้สึก หายกลัว แต่พอทานเนื้อสัตว์มีความกลัวคุณเค้กขยายความนิดนึงได้ไหมว่าความกลัวที่เกิดขึ้นมันมีลักษณะใด
ความกลัวที่เกิดขึ้นคือตั้งใจจะทำงานใหญ่เปลี่ยนอาชีพอะค่ะแต่ว่ามันไม่กล้าทำ แต่พอไม่กินเนื้อสัตว์หรือว่าบางครั้งที่มันไม่กลัว ก็กล้าทำ ก็เลยคิดว่าไม่กินเลยดีกว่าเราจะได้ทำให้สำเร็จลุล่วงไปเลยค่ะ
แล้วพอตัดสินใจว่าไม่กินมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้
ความกลัวมันก็หายไปค่ะอย่างประหลาด
เพื่อนๆคิดยังไงกับสิ่งที่คุณเค้กเจอแลกเปลี่ยนได้เลย
ว้าวอนุโมทนาบุญครับ
เชิญเลยจ้า
มันเป็นประจักษ์หลักฐานที่ดีมันเป็นสัญญาณที่ดีมันเป็นอะไรที่ไขข้อข้องใจให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมการทานเจทานมังสวิรัติมันเป็นสิ่งที่ดีนะผมก็คือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหนุนช่วยหนุนส่งแล้วก็ยินดีกับเราแล้วก็มีปณิธานอะไรหรือว่ามีอะไรสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จผลมันจะสำเร็จผลได้เร็วถ้าเรามาทานมังสวิรัติทานเจ ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วคนใดที่ว่าทุกข์มากๆนะผมลองหันมาทานมังสวิรัติทานเจดู กราบไหว้พระดูแล้วเราจะได้คำตอบจริงๆพี่ก็ได้คำตอบจากตัวพี่แล้วแหละแต่เพียงว่าพี่ไม่มั่นใจในตัวเองแค่นั้นเองอยากจะมาถามเพื่อให้มันมั่นใจ นะครับผมประมาณนี้ ทานไปเรื่อยแล้ว มันจะประสบความสำเร็จแต่เราต้องทำด้วยไม่หวังผล ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะผมเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้มันทำให้ ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างสำหรับผู้ที่ไม่ทานกับทานนะครับผมส่วนท่านใดที่ทานไม่ได้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญลองฝึกฝนดูครับผมประมาณนี้เอาใจช่วยแล้วก็จะประสบความสำเร็จขอบคุณครับ
น้องเหลิมอย่าเพิ่งลาน้องเหลิม ทำไม นัตตี้ก็ถามว่าทานเจแล้วชอบตด ชอบผายลม ตอบนิดนึง
ก็คือว่ามัน ร่างกายของเรานะครับผมมันลำไส้ของเรามาทำงานหนักมาตลอดนะครับผม เราอายุเท่าไหร่แล้วล่ะประมาณนี้เรากินเจเรากินเนื้อสัตว์มาเท่าไหร่แล้วนะผมทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานหนักมาโดยตลอดนะครับผมพอเราหันมาทาน มังสวิรัติทานเจเนี่ยมันทานผักผลไม้ครับผมลำไส้ของเราเนี่ยมันก็เลยย่อยง่าย นะครับผม ที่ว่าตดอะไรเงี้ยผมก็คือมันประมาณแบบว่า ลำไส้ของเราเนี่ยมัน ก่อนหน้านี้มันสร้างเขาเรียกว่าสร้างกรดสร้างไอ้ตัวย่อยนะผมย่อยอาหารเนี่ย มันเยอะนะผมพอ เรามาทานมังสวิรัติทานเจเนี่ย ร่างกายมันยังปรับไม่ได้ยังปรับไม่ทันนะครับผมประมาณนี้ มันก็เลย ย่อยมาปกติมันก็เลยทำให้ มีตดเพราะมีก๊าซมีแก๊สอยู่ในกระเพาะนะครับผมประมาณนี้แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกไปนะผมก็คือเหมือนกับรถนะผมที่เราขับทางไกลๆโดยที่ไม่พักเขาเลยพอไปถึงปั๊บเราก็ดับเครื่องก็น็อกไปเลยประมาณนี้ครับผม นะครับผมเหมือนกับเราไปออกกำลังกาย วิ่ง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 แล้วอยู่ๆมาอาบน้ำอะผมมันก็จะทำให้สภาวะของร่างกายของเราอ่ะมัน ไม่โอเคประมาณนี้ครับผมก็ฝึกไปเรื่อยๆครับผมผมคิดว่าวันสองวันก็คงจะดีขึ้นนะครับผมประมาณนี้
แล้วคำถามที่ว่าทานเจแล้วหิวบ่อยเนี่ยมันจะแก้ยังไงดี
ทานมัน ถ้า พูดที่ว่าอย่างผมเคยเป็นทหารมาก่อนนะผม ถ้าเราต้องการใช้พลังงานนะครับผมทำงานหนักๆให้หาเผือกมาทาน อันดับแรกเผือก จะช่วยได้อย่างดีเลยหาไม่ได้ก็คือหามันและถั่วนะครับผมขาดไม่ได้ ประมาณนี้ครับผมคือ เรากินแต่เนื้อสัตว์มันย่อยยาก นะครับผมมันก็ทำให้ ไม่หิวง่ายนะครับผมแต่พอเรามากินมังสวิรัติจริงๆเนี่ยลำไส้ของเรามันเบามันทำงานสบายขึ้นมันก็เลยแบบ ผลิต ทำให้หิวเร็วๆครับผมแต่ว่าถ้าเราทานไปสักอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยผมมันจะ โอเคมันจะไม่หิวง่ายแล้วก็จะเป็นคนที่ทนกับการหิว นะครับผมลองดูนะครับผมเพราะว่าร่างกายของเรามันจะปรับสภาพได้และทีนี้ระบบขับถ่ายของเราก็จะดีนะครับผมท่านใดที่อยากสวยอยากหล่อนะผมตอนนี้อายุเท่าไหร่ ถ้าเรากินมังสวิรัติกินเจตอนนี้ มันจะสตาร์ฟ หน้าของเราไว้เลยลองถ่ายรูปตอนนี้ไปดูแล้วอีก6 เดือนหรือว่า7 เดือน8 เดือนลองมาถ่ายอีกรอบนึงเราจะเห็นความแตกต่างนะครับผมคือร่างกายของเรามันจะเบาสบายนะครับผมหลับง่ายด้วยประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะพี่นกอยู่เปล่า พี่นก
ครับผม
พี่นกช่วย
ยินดีครับ
พี่นกช่วยอธิบายวิธีตดเบาๆพลิ้วๆหน่อยเวลาทานเจแล้วมันตด
อ๋อเวลาตดใช่ไหมครับผมเราก็ทำหน้านิ่งๆไว้ อย่าไปบอกให้ใครรู้นะครับถ้าหลายๆคนแล้วก็จะมีร่วมเพื่อนร่วมแชร์อ๋อไม่ใช่ฉันหรอก ครับผม หลายคนก็บอกว่าอุ้ยกินเจแล้วตดไม่เหม็นไม่จริงนะครับ มันก็เป็นแก๊สแต่อาจจะไม่ได้รุนแรง
ก็เป็นแก๊สเนาะมันก็เป็นแก๊สแบบแก๊สผักอะเนาะ
มากกว่าเนื้อสัตว์เนาะ แก๊สผักก็ดีกว่าแก๊สเนื้อ ครับ
ใช่ใช่
มีอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ ทำไมเรากลัวใช่ไหมครับทำไมหายกลัวได้ก็เพราะว่า อย่างคุณเทศถาม กลัวเป็นพลังงานคลื่นที่ต่ำที่สุดมืดที่สุดแต่มหาเมตตารักไร้เงื่อนไขกินเจคือมันรักมันเมตตา มันได้ราชามาราชาคือพลังแห่งความเห็นอกเห็นใจ เมื่อราชามา ผีหาซาตานความกลัวก็ต้องหนีหายใช่ไหม มันคลื่นพลังงานลบล้างกัน เห็นไหมครับ ดังนั้นเหมือนกันคลื่นก็คืออารมณ์ละเอียดและหยาบ AM FM เมื่อเราเชิญสิ่งที่มีพลังแสง ละเอียดมาหยาบเขาก็ต้องหายไปโดยปริยายอันนี้งดงามมากและประเด็นสำคัญก็คือว่าในมิติ3ทำไมต้องใช้ นะมิติ3ก็คือ เป็นภพชาติแห่งการชดเชยชดใช้เป็นกฎแห่งกรรม นะครับ เมื่อเหมือนกันการที่จะเป็นกฎแห่งกรรมมันเป็นชะตาเก่าจากอดีตชาติหลายแสนชาติมารวมกันชาติเดียวพูดตรงๆดังนั้นการจะเปลี่ยนชะตาได้ต้องใช้บารมี ก่อน นะคุณจะบอกว่าโอ้เหมือน คุณโนบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย อันนั้นคือคุณต้องผ่านการเป็นมีบารมีมาก่อน ถึงคุณถึงจะปล่อยวางแบบผมได้มันคนละเคสกัน ทำไมต้องมีบารมีความตั้งมั่นความมุ่งมั่น สัจจะบารมี พอจะเอ่ยแบบว่าฉันอยากจะไม่กินเนื้อสัตว์ละ ปากศักดิ์สิทธิ์ไหมคิดพูดกระทำคือการเสก และเราจะเสกไปการเปลี่ยนชะตากรรมของเราเนี่ยมันเปลี่ยนยาก เพราะเรามีอนุสัยนองเนื่องของกรรมเก่ามหาศาล เราก็ต้องใช้บารมีดังนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าเกจิทั้งหลายจึงบำเพ็ญธรรมะแบบ ยากเย็นแสนเข็ญไงก็คือต้องใช้บารมี นะครับปลาคาร์ฟ เขาจะว่ายทวนน้ำ วันใดปลาคาร์ฟข้ามทะเลสาบข้ามน้ำตกได้เขาจะกลายเป็นมังกร มันต้องมีอุปสรรค นะครับถึงบารมีจึงเกิดไง ถึงบอกว่าทุกอย่าง ยิ่งหนักเหนื่อย เข็ญใจทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ มันจะเกิดอย่างหนึ่งขึ้นมาคือบารมี เห็นไหมและบารมีนี่แหละที่จะเอาไปใช้ในการเปลี่ยนชะตาของเราเอง บารมีจะมีกำลังมากกว่าบุญธรรมดา บารมีจะมีกำลังมากกว่าสิ่งใดๆ ของพลังงานลบมิติ3และ4เลย นะครับดังนั้นคนที่เขามีบริวารเยอะๆเพราะเขามีบารมีนั่นเอง นั้นบารมีคือการอดทนขันติ นะฮะมหาเมตตาบารมีอะไรก็ได้ที่เราได้ยินมาจับสักอย่าง และทุกอย่างชะตาของคุณก็จะเปลี่ยนไปเพราะชะตาแปลว่านิสัย นิสัยมันเปลี่ยนยากชะตาจึงเปลี่ยนยาก ต้องใช้กำลังแรงความเข้มข้นของพลังบารมีเข้าไปช่วยหนุนส่งดังนั้นเหมือนกันหลายคนบอกว่าฉันตั้งสัจจะกับพระแม่กวนอิมว่าจะกินเจ ชะตาเปลี่ยน โรคภัยหาย แทนที่จะตายกลับฟื้น มันมีประจักษ์หลักฐานเยอะมากเลยก็คือสัจจะบารมีนี่แหละครับสำคัญมากทำไมต้องมีการมีกฎกรอบของการปฏิบัติบำเพ็ญที่ดูเคร่งครัดเคร่งเครียด ก็เพราะว่าให้เราได้ล้างกรรมในการเคร่งครัดที่เครียดตรงนั้นไป และเมื่อวานที่ฟังน้องเหลิมก็คือมีจุดหนึ่งคือ ใครก็ตามที่เขาด่าเราเขาทำให้เราอึดอัดใช่ไหมครับ นั่นคือเขารับ พลังงานลบของเราไปเขาช่วยล้างกรรมให้เราอันนี้ถูกต้อง เมื่อเราถูกด่า และเราไม่โกรธ ขันติบารมี แม้เมตตาบารมีปัญญาบารมีเขาทำงานไงครับ ดังนั้นใครถูกด่าเยอะๆแล้วยิ่งไม่โกรธ เขาหนุนส่งสร้างบารมีให้เรา และรับกรรมของเราไปด้วย ใครด่าใคร โอ้ยแย่ แหม เวลาคุยนี่แหมบรรเลงเพลงกันจังเลยนะทั้งแจ้ทั้งโต้งสารพัดเลย นะดังนั้นเหมือนกันถ้าเราจะเปลี่ยนชะตา ความอึดอัดทุกอย่างนะครับต้องใช้กำลังแรง ทุกข์เหลือเกินไปทางไหนก็ไม่เจอก็ต้องใช้บารมี สำคัญตรงนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายการทำมาค้าขายธุรกิจติดต่อมันเป็นทางโลกหมดเลย ก็ต้องใช้บารมีขอบคุณครับ
ค่ะเพื่อนๆแลกเปลี่ยนได้ทุกคำถามเลยนะทั้งทานเจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และทั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อยากถาม คุณนพ เลยค่ะที่คุณนพเคยพูดไว้ว่า ตื่นรู้แล้วมันจะมี หลายอย่างแต่ทีนี้มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่คุณนพบอกว่าตื่นรู้แล้วมันจะกินเยอะ <coughs> มันจะอ้วน อันนี้ มีการ แก้ไขได้ยังไงมั่งคะ
<laughs> แล้วก็อยากสวยอยากหล่อเนาะอยากหุ่นดีถูกไหมครับผม
อยากสวยเหมือนเดิม
<laughs> เอ่ยปากจ้ะ เอ่ยปากขอเลย
คะ
เอ่ยปากกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับ อากาศนี่แหละครับ นะคิดพูดกระทำเสกได้
โอเคค่ะ
ตอนก่อนหลับก่อนตื่นช่วงนั้นเสกลงจิตใต้สำนึกอยากได้อะไร นะหุ่นสวยสุขภาพดีเสกไปเลย นะเอ่ยปากเบาๆหรือไม่เอ่ยปากที่ในใจก็ได้
ค่ะ
แต่เอ่ยปากจะดีกว่าเพราะมันจะครบ3องค์
ค่ะ
เห็นไหมคือคิด อยากผอม คิดอยากสุขภาพดี
ค่ะ
คิดพูดฉันสุขภาพดีแล้วฉันหุ่นดีแล้ว อย่าไปรู้สึกว่าไม่ดีกับรูปร่าง โอ้ยส่องกระจกทีไรก็
ค่ะ
โอ้ยอึดอัด
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
แย่จะ ไม่อยาก เมื่อไม่อยากก็จะเข้าตำรากฎแห่งการ ยิ่งเจอยิ่งเกลียดยิ่งเจออ้วนดำ เห็นไหม
โอเคค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะโอเค
มันจบจบ โอเคยินดีรักเขาไปโอเคฉันพยายามหาจุดที่ฉันจะชอบนะฉันก็มองซ้ายมองขวา แต่ก็หาจุด อาจจะทำให้ฉันผิวพรรณดีเห็นไหมมันซ่อนอยู่ รักเขาเลย เมื่อรักไม่ต่อต้าน
ค่ะ
เขาจะค่อยๆสมดุล การที่เราตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวผิดปกติเพราะจิตใจข้างในเราไม่สมดุล เท่านั้นเองนะครับรักเขาเลย รักในความเป็นเรา อ้วนฉันก็รัก แล้วพุงโยฉันก็รัก แล้วไม่อาจจะน่ารักในมุมมองที่คนอื่นก็ได้และเมื่อเราตรงนั้นได้จริงๆยอมรับเขาได้จริงๆเขาก็จะหลอมรวมและสมดุล กลายเป็นบางทีเราชอบความอ้วนไปแล้ว พอผสมดุลฉันหุ่นดีปั๊บไม่เอาฉันอยากอ้วนกลับมาก็ได้นะ นะครับรักครับแล้วเขาทุกอย่างจะสมดุลขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะโอเคอยากขอบคุณพี่เล็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทุกอย่าง ที่มันเคลียร์นะคะเพราะว่าเมื่อเช้าได้เขียนคำถามไปหาพี่เล็ก ว่าเรื่อง พระเยซูนะคะกับแม่มารี แล้วก็มาได้ยินพี่พูดตอบในชั่วโมงก็เลยรู้สึกเคลียร์แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราไม่ต้องไปยึดติด กับ เรื่องเกี่ยวกับ Higher Self นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณพี่สมหมายแล้วก็ขอโทษคำถามเมื่อเช้าว่าอะไรนะคะที่พี่ถามมา
อ๋อเมื่อเช้าเหรอคะที่เขียนไปที่ส่งรูปพระแม่มารีกับพระเยซูตอนยังเด็กๆนะคะเพราะว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วมีคุณยายเขาให้เลือกเอานะคะว่าจะเอาอันไหนคือสนิทกับคุณยายอยู่สวีเดน แล้วก็มองเห็นรูปนี้เป็นรูปที่อบอุ่นโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นพระแม่มารีหรือพระคริสต์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยหยิบเอาอันนี้มา แล้วเวลาทำสมาธิ มีอยู่วันหนึ่งที่เข้าเรียนViolet Flame คือจะเห็นพระคริสต์กับพระแม่มารีค่ะช่วงที่ทำสมาธิ ก็เลยมาฟังเรื่อยๆก็เลยคิดว่าโอ้อาจจะเป็นเกี่ยวกับ Higher Self ของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ
โอ้ค่ะค่ะขออนุญาตตอบพี่ แล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยกันตอบได้นะคะขออนุญาตตอบนิดนึงเมื่อกี้พี่ก็พูดถึง
ค่ะเชิญค่ะ
การเชื่อมต่อเพื่อ ล้างพลังงานด้วยเปลวไฟสีม่วงที่เรียกว่า Violet Flame ปรมาจารย์ทุกท่านที่ดูแลเรื่องเปลวไฟสีม่วงก็จะเข้ามาเชื่อมต่อกับเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว และการเชื่อมต่ออันนั้นเนี่ยเมื่อทำครั้งแรกได้ครั้งที่สองได้ต่อไปมันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะ คือ
ค่ะ
เคล็ดลับในการเชื่อมต่อทุกกรณีเลยนะเล็กฝาก คลิกทริคไว้ให้ทุกคนเลยในห้องนี้ไม่ว่าเราจะเชื่อมต่อเพื่อวัตถุประสงค์ใดก็ตาม ให้เรารู้สึกเป็นสิ่งนั้นไปเลยและเป็นอัตโนมัติไปเลยเช่นที่กำลังจะเชื่อมต่อเรื่องพลังงานเปลวไฟสีม่วงในการ ชำระล้าง ทุกอนูเซลล์ทุกจักระในร่างกายชำระล้าง ชุมชนสังคมประเทศ ที่เป็นพลังงานลบทั้งหลายเนาะชำระล้างภัยพิบัติปวงเราจินตนาการ
ค่ะ
ว่าเราเป็นแสงสีม่วงไปเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
เนี่ยนี่คือเทคนิคในการเชื่อมต่อที่เร็วที่สุดนะเมื่อเราเป็นสิ่งนั้นไปเลย
ค่ะ
นั่นคือเราไม่ต้องเชื่อมต่อแล้วแล้วองค์ครูปรมาจารย์ทั้งหลายท่านก็มาเสริมหนุนอยู่แล้วโดยปริยายเรารับรู้ได้ค่ะในทาง ผ่านมาทางจักระเจ็ดแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงจนไปถึง ทะลุไปถึงพระแม่ไกอาแล้วก็วิ่งขึ้นมาอีกแล้วก็ระเบิดแสงออกไปทั่วทั้งจักรวาลอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ทำอย่างนี้ให้ได้เป็นอัตโนมัติยิ่งดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีอะไรก็ตามนะบางคนก็เชื่อมแสงสีทองนู่นนี่นั่นบอก
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมต่อพระผู้สร้าง เพราะว่าท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็กจะบอกเลยว่าคำพูดนี้ท่านกำลังด้อยค่าตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเราก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่แต่ท่าน